เราเป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร เธอเป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร คุณเป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร ทุกคนเป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร เมื่อทุกๆคนไม่ต้องการอะไรแล้ว นะ ก็ไม่ต้อง ฟุ้งซ่าน ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกดดัน ไม่ต้องวิตก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องโศกเศร้า นะ ไม่ต้องเศร้าหมอง นะ ไม่ต้องเร่าร้อน เมื่อคุณเป็นผู้ไม่ต้องการอะไร คุณก็จะเป็นผู้ที่สงบเย็น สงบกาย สงบวาจา สงบใจ สงบมือ สงบเท้า ไม่คึกคะนองมือ ไม่คึกคะนองเท้า ไม่คึกคะนองวาจา เป็นผู้ที่สงบระงับดับเย็นแล้ว เพราะเป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร คุณเป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร มันจริงอยู่อย่างนั้นตลอดมา และตลอดไปและที่เป็นอยู่ ถ้าหากคุณต้องการอะไรขึ้นมา คุณก็จะ ยุ่งยากเดือดร้อน วุ่นวายสับสนฟุ้งซ่าน เครียดวิตกและกังวล กลัวห่วง คิดถึง ผูกมัดผูกพันกับสิ่งนั้นยึดติด โดยไม่รู้ตัว ทั้งที่แค่เราต้องการ มันก็เป็นทุกข์แล้ว คุณไม่ต้องการอะไร เป็นสิ่งที่คุณควรจะทำนะ ถามว่าคุณคิดอะไรอยู่ คือไม่ต้องการ นะ ไม่ต้องการอะไร แม้แต่ความคิด คำพูดการกระทำ เพื่อตัวเองหรือเพื่อผู้อื่น เพื่อธรรมะ เพื่อกิเลส เพื่อกรรม เพื่อวิบาก ไม่ต้อง เพราะว่ามันไม่ต้องอยู่แล้วนะ เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร เป็นผู้ที่ไม่ตั้งเอากับอะไร เป็นผู้ที่ไม่ต้องเขวกับสิ่งใด เขาเรียกว่าไม่เขว ไม่อะไรกับอะไร เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร ก็ทำให้ชีวิตสงบเยือกเย็น ผ่อนคลาย มีความระงับดับเย็น ไม่รุ่มร้อน ไม่วุ่นวาย ไม่สับสน ไม่มีชีวิตอย่าง เร่าร้อน เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร ทุกอย่างสำเร็จเสร็จสิ้นหมดในฉับพลัน ในพริบตา ทุกลมหายใจเป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร ทุกเวลาเป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร ทุกที่ทุกเวลา ทุกสิ่ง ทุกๆคน เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร โลกนี้ก็ใสสว่างสงบ เย็น ไม่โลกเร่าร้อนไม่มืดมน นะ ฉันเป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไรก็ดีอยู่แล้วนะ เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร ก็ไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นให้ เครียด หรือว่าให้กดดัน หรือให้เหนื่อย ให้ลำบาก ให้ท้อแท้หรือสิ้นหวัง หรือว่าเสียอารมณ์ หรือเสียความรู้สึกก็เสียใจ เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไรก็จะไม่ทุจริตโดยความคิดคำพูดและการกระทำ เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไรก็จะไม่ เกิดนิวรณ์ เกิด ความยุ่งยากต่างๆ ก็จะเป็นผู้ที่ไม่หลงหมดปัญญา หรือว่าสิ้นปัญญา เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไรก็เป็นผู้ที่เต็มเปี่ยม อยู่ด้วยความพอดี อยู่ด้วยความไม่ยึดติด อยู่ด้วยความผ่อนคลาย เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไรชีวิตก็ใสสว่างสงบเยือกเย็น เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไรก็จะเป็นผู้ที่ แก้วกล้าอาถรรพ์ร่าเริงสดชื่นตื่นและเบิกบาน ไม่ถูกความทุกข์ไม่ถูกความ เศร้าหมองย่ำยีร้อยลัดเสียดแทงและเผาลน กิเลสกรรมวิบากที่เกิดขึ้นเพราะเราเป็นผู้ที่ต้องการอะไรต่อมีอะไร ไม่จบไม่สิ้นได้คืบจะเอาศอกได้ศอกจะเอาวาได้นั่นจะเอานี่ไม่จบไม่สิ้น ซึ่งสิ่งทั้งปวงเขาเรียกการปรุงแต่งนะปรุงแต่งเพื่อที่จะให้มันผ่านพ้นไปในแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง แต่ละคนแต่ละเวลาแต่ละเรื่องราวแต่แล้วในที่สุด มันก็อนิจจังอยู่แล้วเขาเรียกว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงไม่จบไม่สิ้น เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไรจึงมีชีวิตที่สงบระงับดับและเย็นอยู่เสมอ ผ่อนคลายและเบาสบาย อบอุ่น คลี่คลายผ่อนคลายอยู่เสมอ สงบ นะสงบระงับดับเย็น เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไรเป็นสิ่งที่เราควรจะทำความเข้าใจให้แจ่มแจ้ง ในแต่ละเรื่องราว ในแต่ละสิ่งเป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไรไม่ว่า วัตถุกามกิเลสกาม นะไม่ว่าจะทำให้เสื่อมหรือให้เจริญหรือให้คงที่อยู่ซึ่งวัตถุธาตุหรือว่าจิตใจทั้งรูปธรรมและนามธรรม เราจะทำให้เจริญก็ตามทำให้เสื่อมก็ตามจะเรียกว่าการพัฒนาให้เจริญ หรือว่าทำให้เสื่อมโดยการทำลายหรือให้คงที่โดยการรักษาก็ตาม ก็ไม่ต้องการอะไร นะเราไม่ต้องการที่จะเจริญหรือว่าเสื่อมหรือว่า อยู่กับที่ เราเป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร แม้ความเปลี่ยนแปลง หรือว่าแม้แต่ความคงอยู่หรือว่าแม้ความ เป็นตัวเป็นตนของเราเอง นะความตั้งตัวตั้งต้นของตัวเองหรือผู้อื่น การช่วยเหลือตัวเองและผู้อื่นเป็นสิ่งดีแต่ว่าการที่ไม่ต้องการอะไรนั้นเป็นสิ่งที่ดียิ่งกว่า การไม่ต้องการอะไรเป็นเหตุให้เราไม่ต้อง ครอบครองยึดติดผูกมัด กับสิ่งใดเวลาใด เรื่องใดคนใด ตลอดมาและตลอดอยู่และตลอดไป เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไรไม่ว่าในเหตุในผลในบุคคลในสัตว์ ในการสถานที่ เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไรเป็นชีวิตที่ อิสระ อิสระ เป็นชีวิตที่เบา โล่งปลอดโปร่งสดชื่น ชีวิตที่ไม่ต้องการอะไรเป็นชีวิตที่คลี่คลายถึงที่สุดนะสำเร็จแล้ว นะไม่ติดขัดข้องคาทะลุทะลวงตลอด นะ เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร ดีๆนะเป็นสิ่งดี มันถูกแล้วมันดีแล้วมันเหมาะมันควรแล้วมัน มีประโยชน์และสาระแล้ว นะประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ผู้อื่นมันสำเร็จอยู่แล้วในตัวมันเอง เป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไร ให้ทุกๆคนและจะดีเองให้คุณเป็นผู้ที่ไม่ต้องการอะไรจริงๆ อยู่แล้ว เจริญพร